ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรัก
สวัสดีค่ะ วรพัฒน์สอนสศิโรจน์โสพลค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมลูกค้าที่จังหวัดสระบุรี แล้วก็พร้อมอยู่กับน้องสอนเรียบร้อยแล้ว สวัสดีอีกครั้งนึงค่ะพี่มะลิ
สสวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อมะลิค่ะมะลิทองแย้ม
ค่ะ
จ้ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุหกสิบห้า
หกสิบห้าแล้วนะคะที่นี่เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ ที่อยู่ที่โคกแย้ค่ะ
โคกแย้อำเภอ
ค่ะ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
นะคะ
ค่ะ
พี่มะลิขาก่อนที่จะเริ่มทาน G Arvee กล่องเขียวๆเนี่ย พี่มะลิมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
มีปวดค่ะมีปวดแล้วก็ตาฟางมองไม่เห็น แขนยกไม่ขึ้นนะคะ
แขนยกไม่ขึ้น
จ้ะ
ที่ตาฟางเป็นเพราะว่าเราเป็นต้อหรือเปล่าคะ
หมอหมอเขาบอกว่าจะเป็นต้อกระจก
ต้อกระจก
พอกินเจียวี่เข้าไปก็ตาสว่าง
สว่างเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องลอกด้วย
ไม่ต้องลอกค่ะ
ไม่ต้องลอก ไม่ต้องผ่าตัด
จ้ะ
อะไรเลย สบายเลย
จ้ะ
ตอนนี้คือพี่มะลิตัดเต้านม
ค่ะ
ทิ้งไปแล้วข้างไหนคะพี่
ค่ะ ข้างซ้ายค่ะ
ข้างข้างซ้ายเนื่องมาจากเป็นมะเร็งเต้านม
จ้ะ จ้ะ
นะคะ เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่เท่าไหร่คะ
ที่สองค่ะ
เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สอง คุณหมอทำการฉายแสงหรือว่าให้เคมีคะ
ให้เคมีค่ะ
ให้เคมี
จ้ะ
นะคะ พี่พี่มะลิเป็นมะเร็งเต้านมเมื่อปีไหนคะ
ปีห้าแปด
ห้าแปดก็เป็นเมื่อปีที่แล้วเอง
ค่ะ
นะคะ ประมาณปีเดียว
จ้ะ
แล้วก็หลังจากคุณหมอให้เคมีก็ตัด
ค่ะ
ทิ้งเลย นี่คือสาเหตุที่ทำให้แขนข้างข้างซ้าย มันไม่มีแรงหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะใช่อ่ะค่ะ
น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าต้องต้องเรียนทุกท่านแบบนี้ค่ะว่าหลังจากที่พี่มะลิผ่าตัดนะคะ เต้านมข้างซ้าย ก็ทำให้การยกแขนนะคะ มีปัญหามันล็อกนะคะ มันไม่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 โล่งเหมือนปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วพอหลังจากพี่มะลิได้ทาน G Arvee
ก็
แขนที่ยกไม่ขึ้นมันเป็นยังไงคะ
ก็ยกยกได้ค่ะ
ยกได้
ยกขึ้น
ยกขึ้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้โชว์หน่อยสิคะ
โชว์ค่ะ
นี่
ขึ้นแล้วค่ะ
แล้วข้างนี้นะคะ
ข้างนี้ก็ได้อะ
สบายเลยสองสองแขนเลย
สบาย จ้ะ
นะคะ พี่มะลิจำได้ไหมคะว่า กินไปกี่วันแขนถึงเริ่มยกได้
กินไปกล่องแรกค่ะ
แค่กล่องเดียว
กล่องแรก
วันละกี่เม็ดนะคะ
เช้าสองเย็นสอง
วันละสี่เม็ดนะคะ แค่กล่องแรกกล่องเดียวกล่องนี้ละค่ะ แขนแขนยกได้
ค่ะ
จากที่ปกติยกไม่ได้ แขนมันล็อกนะคะ
ค่ะ
แล้วขาขาปวดไหมเข่าปวดไหม
ขาก็เสียวๆแต่ตอนนี้ไม่เสียวแล้ว
ไม่เสียวแล้ว
ไม่ปวดแล้ว
นะคะ
ค่ะ
ที่ขาหายเสียวหายปวดเนี่ยใช้เวลากี่กล่อง ใช้เวลากี่วัน
ประมาณกล่องที่สอง
แปลว่า ช้ากว่าแขน
ช้ากว่าแขนนิดนึง
แขนตั้งแต่กล่องแรกก็ไม่ล็อกละยกยกแขนได้สุดมือแต่ขาที่ปวดที่เสียวๆเนี่ยประมาณกล่องที่สอง
ยกได้สุดค่ะ จ้ะ
นะคะก็ถือว่าประมาณสิบวันนะพี่นะเพราะกล่องกล่องหนึ่งกินเอ่อกินถ้าเกิดเรากินเนี่ยวันละสี่เม็ดมันใช้เวลาประมาณห้าวัน
จ้ะ
แปลว่ากล่องแรกแขนดีขึ้น
จ้ะ
พอกล่องสองขาดีขึ้น
อ่า
แล้วได้เรื่องอะไรอีก
ก็นอนอยู่นะนอนอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ปกติมันจะมาไม่ได้นอนอย่างเงี้ยปกติแล้วแขนจะไปอย่างนี้ไม่ได้อีวันนั้นพอกินไปกล่องแรกอะ นอนอยู่แขนเบาไปได้อุ๊ยตกใจดีใจใหญ่เลยค่ะดีใจค่ะ
<laughs> มันไปไม่ได้
ดีใจมาก ไปไม่ได้มันต้องเอาแขนนี้ช่วย
โอ้
มันต้องช่วย
ต้องช่วยคือไปเองไม่ได้แต่วันนั้นพอกิน
ค่ะ ไปเองไม่ได้
จีอาร์วีมันไปเองได้เลย
ไปเองได้เบาหวิวเลย
ดีใจเลย
ดีใจโห ดีใจมาก
<laughs> เหมือนได้ชีวิตใหม่เลยนะคะ
จ้าจ้า
แล้วตอนนี้เห็นบอกว่าทานมาเยอะมาก ทานไปกี่กล่องแล้วคะ
ก็ลูกสาวลูกสาวทานไปสี่
ลูกสาวทานไปสี่กล่องแล้วตัวของพี่มะลิเองกี่
สิบสาม
พี่มะลิเองสิบสามลูกสาวทานไปสี่ก็แปลว่าบ้านเนี้ยทานไปทั้งหมดสิบเจ็ดกล่อง
สิบเจ็ดกล่อง
เกือบยี่สิบกล่องแล้วนะคะเยอะมากๆรวมเวลาในการในการทานตอนนี้ทั้งหมดกี่เดือนแล้วคะ
โอ้จำไม่ได้แล้วอาจารย์
หลายเดือนแล้วนะคะ นะคะ
ค่ะ
อ่ะที่ที่ที่พี่มะลิประทับใจที่สุดจาก จี อาร์ วี มีเรื่องอะไรบ้างเล่าให้ทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยหลายอย่างเลยค่ะดีมาก
อ่าพูดได้เลย
กินแล้วสดชื่นไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่ปวดไม่เมื่อยไม่อะไรอย่างเงี้ยทำอะไรก็ได้หมด
อื
จ้ะ
มแข็งแรงประทับใจนะต้องสอนเห็นหน้าพี่ต้องสอนยังประทับใจเลยค่ะยังดีใจเลยค่ะหน้าพี่สดใสสดชื่นมากนะคะแล้วเห็นบอกว่าทานตัวนี้ด้วยบีมี่ตัวดีท็อก
จ้ะ
ที่ช่วยเรื่องให้ขับถ่ายดีขึ้นนะคะทานไปกี่กล่องแล้วคะเนี่ย
จ้ะ ดีท็อกทานไป
สองกล่องถึงไหม
สองกล่องสองกล่อง
ปกติพี่มะลิท้องผูกอะคะ
ท้อง มันจะผูกเป็นบางครั้งอะค่ะ
เป็นบางครั้ง
จ้ะ
นะคะก็เลยทานบีมี่
จ้ะ
พอหลังจากทานระบบขับถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นตอนนี้ก็ขับถ่ายปกติแล้ว
ปกติแล้วค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ได้เลยนะคะช่วงสุดท้ายแล้วน้องสอนอยากจะให้พี่มะลิฝาก จี อาร์ วี แล้วก็บีมี่กล่องฟ้าๆนี้ละค่ะถึงชาวจังหวัดสระบุรีนะคะบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะพูดอะไรก็ได้เชิญ
อ๋อ อันนี้อะไรนะมีมี่
บีมี่หรือดีท็อกก็ได้ค่ะ
บี ดีท็อกอ๋อ
อ่าแล้วก็ จีอาร์
อ๋อ
วี
อ๋อขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะทานจีอาร์วีเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
อะไรก็จะหายหมดโรคภัยไม่ไม่เหลือไม่หลอแล้วหมดเลย
อืม <laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะ
นะคะแล้วก็คนที่ท้องผูก
จ้ะ เอาคนที่ท้องผูกก็ขอให้ทานดีท็อก
อืม บีมี่
บีมี่
นะคะ
ค่ะค่ะ
ได้ค่ะนี่แหละค่ะจากใจจริงๆของพี่มะลินะคะที่มาแบ่งปันเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะวันนี้น้องสอนแล้วก็พี่มะลิชาวจังหวัดสระบุรีต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรักและห่วงใย มอบให้แต่สิ่งที่ดี สุขภาพคนเรา คือขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่